สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง
นม
สุ่ม
ไอติม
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 นะคะ ใช่ไหม
เมื่อกี้พูดพร้อมกันเลย
ใช่ แกะเลย ดูนะ เฮ้ย นี่มันเป็นคัน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีทั้งสีเขียวสีชมพูสีส้ม
เฮ้ย ขนม
ขนมสามอันเลยและ
มันเป็นลูกอมนะ
หมดแล้ว
ป้า ป้ากิน
แต่ว่ามันหมดแล้ว
เอาป้าไม่กิน ใช่ไหม มันกินได้เหรอ
พินดี้เอาสีชมพูใช่ไหมเดี๋ยวหนูเอาสีส้ม
กินได้ เดี๋ยวพี่ขอเลือกก่อน
หนูจะเอาสีส้มนะคะ
ชมพู
หนูก็ว่า ของฟ้าเอาสีเขียวไหม
นี่คนละอันเลย ครบพอดีเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวแกะก่อน
มากินกัน
แกะ เอีย
โอ้ย
โอ้ใช้ฟันแกะก็ง่าย
นี่ไงได้แล้ว เอาฝ้ามา พี่แกะให้
หนูก็แกะได้ยังไง เพราะมันอันเล็กไง
เอาฝ้า
เอีย เอีย
ทิ้ง ไม่ใช่ของฝ้ากินเลยเหรอ ใช่กินเลย นี่นะ
โอ๊ย
มันแข็งมาก
อืมรสส้มกินรสส้ม
เฮ้ยหอมมากกินหอม
ขอดมหน่อย
ไหนเอาฝ้าขอดมอ่ะ
อืมหอม
หอม ดมของพี่สิก็หอม
แล้วขอดมของอาฟ้าก่อน หอม
มันหอมเหมือนกันนะ เฮ้ยของหนูรสสตรอเบอรี่
อืม เฮ้ยว่ะ
อืม
เฮ้ยเสียง
กัดไม่ได้ กัดไม่ได้นะมันแข็ง สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนกดติดตามช่อง INDY Family นะคะ บ๊ายบาย <laughs>